สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มและชมรมตกปลาทุกกลุ่มทุกชมรมนะครับ วันนี้ถือโอกาสทักทาย ทุกท่านนะครับ สวัสดีแอดมินทุกกลุ่มทุกชมรมทุกท่านเหมือนกันนะครับ กับผมศักดา channel ครับ หรือว่า ป๋าศักดิ์นั่นแหละครับ ก็เป็นตัวแทนนะครับ ขอเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ข่าว ครั้งนี้นะครับ ก็ ในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ 2567 เนี่ยนะครับ เราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ ในการ ร่วมกันนะครับ คือกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราจัดกันทุกปีนะครับ ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ บริเวณหน้ามอราชภัฏนะครับ น่าจะเป็นประตูที่ 3 นะครับ ตรงหน้ามอนั่นแหละครับ ฝั่งมอเลยนะครับ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ฉะนั้นนะครับขอเป็นกระบอกเสียงตรงนี้นะครับ แจ้งข่าวพี่น้องที่ ชอบในกีฬาตกปลานะครับ หรือว่าคนที่มีจิตใจ ทำบุญสุนทานนะครับ ร่วมสมทบทุนปล่อยพันธุ์ปลานะครับ ในงานวันที่ 4 นี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับท่านที่ได้ โอนมาแล้วนะครับ ก็รับรองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เราก็จะใช้จ่ายในวันงานนะครับ ในการซื้อพันธุ์ปลานะครับ ฉะนั้นนะครับจึง เรียนเชิญพี่น้องสมาชิกนะครับ มาร่วมงานกันได้นะครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนะครับ เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ก่อนที่จะไปออกหมายหรือว่าไปพักผ่อนนะครับ ก็ เชิญก่อนนะครับ เชิญมาร่วมกิจกรรมของเราก่อนนะครับ มาร่วมกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเกิดขึ้นได้ก็ได้รับ ร่วมมือร่วมใจนะครับ จากพี่น้องสมาชิก คนที่มีจิตใจ บุญนะครับ ที่จะร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ งานวันที่ 4 เราก็จะ มีกิจกรรมนะครับ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ เป็นประธานทางสงฆ์นะครับ เราจะร่วมกันถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าเป็น ประธานนะครับในการปล่อย แล้วก็รับศีลรับพรกันนะครับ ฉะนั้นพี่น้องนะครับที่ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ ก็เชิญมาร่วมกิจกรรมได้วันที่ 4 นะครับ ก็ มาเช้าหน่อยแล้วครับ7 โมงเช้าหลังจาก กิจกรรมเราเสร็จนะครับเราก็มีการจับสลากของรางวัลเนี่ยนะครับถือว่ามากมายนะครับ แล้วก็พี่น้องเรามาร่วมเยอะนะครับก็อาศัยจับสลากนะครับสลับท่านที่ลงทะเบียน นี่นะครับใครที่ลงทะเบียนก็มีสิทธิ์ได้รางวัลนะครับแต่ต้องวิธีการก็คือจับสลากนะครับ ดังนั้นเรียนเชิญนะครับพี่น้องสมาชิกที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาหรือว่าเป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึง เจ้าของเหยื่อนะครับเจ้าของเหยื่อเจ้าของบ่อปลานะครับ เจ้าของทริปดีๆที่จะประชาสัมพันธ์นะครับมาร่วมงานกันได้เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ ได้ โอนนะครับจตุปัจจัยมาแล้วนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราก็จะใช้จ่ายในงานนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ วันที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับเกิดขึ้นทุกปีส่วนปีนี้เราเลื่อนมานะครับ ที่ต้นเดือนนะครับ หลายๆท่านถ้าวันที่ 12 หลายๆท่านอาจจะ กลับต่างจังหวัดกันนะครับก็เลยมีมติกันว่ามาจัดกันที่ วันที่ 4 สิงหานะครับต้นเดือน ฉะนั้นนะครับคลิปนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับมาร่วมงานกันได้นะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคมาแล้วนะครับ สมทบทุนปล่อยพันธุ์ปลานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเรียนเชิญนะครับวันที่ 4 สิงหาคมมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ